หลายวันเลย ไม่ได้คุยกันนะครับ วันนี้วันที่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เย็นๆวันที่ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็มาอัดคลิปคุยกันหน่อย จะพูดถึงเรื่องประเด็นของ นั่นแหละครับมีการบิดเบือนใช่ไหม คดีหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหกอะไรก็ว่าไปที่แบมกับตะวันก็โดนอยู่เนี่ยนะ อดข้าวอดอาหารอะไรก็แล้วแต่ผมจะพูดในแง่แง่หนึ่งว่าเราจะต้องยึดมั่น ความถูกต้อง นะครับอย่าได้เอ็นเอียงอย่าไปโต้ตอบนอกประเด็น พูดให้ชัดเต็มชัดทุกถ้อยทุกคำว่าหนึ่งหนึ่งสองไม่ใช่คดีการเมืองมันเป็นคดีความมั่นคง อยู่ในหมวดของคดีอาญา ไม่ได้เกี่ยวข้องกับใคร ตั้งแต่สมัยชุมนุมเอาที่จำความได้เลยตั้งแต่พฤษภาธมิฬเรื่อยมา หรือแม้แต่ เสื้อเหลืองเสื้อแดงกบปสอะไรก็แล้วแต่ นะครับผม ไม่เคยมีประเด็นเรื่องนี้ น้อยมากมาปลายสมัยเสื้อแดงอ่ะจะน้อยมากนะครับผม กับคดีเรื่องนี้ เพราะว่าท่านไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองอยู่แล้วนี่ต้องยืนยันให้ชัดนะครับเพราะมันจะเป็น digital footprint นะครับ digital footprint ให้อนาคตให้เด็กได้ศึกษา นะครับว่าหนึ่ง นี่คือกระบวนการซ่อก่อนบ่อนทำลายจริงสองมันมีจดหมายจากหัวหน้าพรรค ก้าวไกลไปถึงนักโทษในคุกจริง นะครับสาม เขามีส่วนร่วมกัน ในการที่จะร่วมมือต่อเติม ซึ่งกันและกันจริง มีพฤติกรรมพฤติการร่วมกันหลายอย่าง เนี่ย มันจะเป็น digital footprint ให้กับพวกเด็กๆหรือแม้แต่กับการที่เขาไปล้วงลูกถึงเด็กอนุบาลเด็กประถมมัธยมผมให้เขาทำเต็มที่เลยครับ แต่พรรคอื่นอย่าไปยุ่งอย่าเข้าไปทำแบบเขาคุณต้องมีจรรยาบรรณให้เขาทำพรรคเดียว เพราะในอนาคตเราจะพูดได้เต็มปากว่าก็นี่ไงคือผลผลิต ที่เขาพยายามบอกว่าประเทศไทยต้องการเปลี่ยนแปลงโน่นนี่นั่น พวกหนูหนูคือผลผลิตที่เขาเข้าไปแทรกแซงกระบวนการเติบโตของพวกหนู ความคิดความอ่านของเด็กนั่นคือนั่นน่ะคือเขา ให้มันมีหลักฐานชัดเจนเพื่อนำไปสู่กระบวนการเพื่อจะได้อธิบาย นะครับ แค่นั้นพอ นะครับให้มันเหมือนกับนักโทษเทวดาชั้นสิบสี่ที่ไปพักบ้านนั้นตอนเนี้ย คือจะให้พูดอะไรมาก ผมว่าคนเสื้อแดงเขาก็ไม่พูดอะไรมากเสื้อเหลืองก็ไม่พูดเพราะว่าอะไรพูดไปก็เท่านั้นมันน่าเอื่อมละอาเพราะว่ามันยิ่งตอกย้ำความจริงที่ว่า คำว่าโกงที่ผ่านมา เขาทำจริง คุณจะมาเถียงแทนเขาอย่า เพราะท้ายที่สุดแม้แต่วันจำคุกเขายังโกงเลยคุณเห็นไหม คุณเห็นไหม แล้วคุณอย่าพยายามทำเป็นตามองไม่เห็น เพราะว่าตาสีตาสาหรือคนอื่นๆไม่ได้รับแบบเขานะ อันนี้มันชัดยิ่งกว่าชัดเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เสื้อเหลืองหรือกปปสเขาถึงเลิกพูดไง จำนำข้าวเอ่ยโน่นนี่นั่นขุดไปทำไมขุดก็นี่ไงมันตอกย้ำจบแล้วไงเนี่ย ก็เห็นชัดอยู่แล้วว่าเนี่ยได้แม้ว่าได้รับการอภัยโทษ เยอะกว่าเพื่อนในที่หนึ่งในกรณีพิเศษด้วย สองแม้แต่วัน ติดคุกเขายังโกงได้เลย นะด้วยวิธีการแบบนี้มันเห็นชัดต่อหน้าสื่อเห็นชัดต่อหน้าทุกฝ่ายเด็กๆรุ่นใหม่ก็ได้เห็น และนี่คือคำตอบว่าทำไมเสื้อเหลืองกปปสหรือคนที่ผ่านมาเขาพยายามเรียกร้อง คุณเห็นไหมว่านักการเมืองในคราบของประชาธิปไตยที่คุณเคารพชื่นชมนักหนาคือนักหนาเนี่ยคนเก่งของพวกคุณนักหนาเนี่ย คือแบบนี้ นะ คุณไปเชิดชูคนเสื้อแดงว่าคนเชิดชูตายเพื่อประชาธิปไตยฝั่งเสื้อเหลืองกปปสเขาก็สูญเสียเหมือนกัน แต่เขากลับเป็นหมา ทั้งๆที่เขาพูดความจริงมาตลอด ความจริงคืออะไรล่ะก็เห็นกับตายังล่ะ ชัดพอหรือยัง ยังไม่ชัดอีกเหรอ ใช่ไหม แค่นั้นเองครับเนี่ยเก็บเอาไว้ในประวัติศาสตร์ ทุกวันนี้มันมีดีหมดละ พรรคก้าวไกลก็เหมือนกันคุณจะโดนแบบนี้แหละเก็บเอาไว้ในประวัติศาสตร์นะครับ ยังมีอีกหลายยกนะครับ นโยบายชวนฝันอะไรอีกอื้อซ่า เดี๋ยวจะตามมาตอนเลือกตั้งอบจรอขุด
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับพบกับผมเต่านินจา ทาง เอส เอส เค ที วี นะฮะ วันนี้เราออกอากาศกันแบบสบายๆสไตล์เต่านินจาแล้วกันนะครับ ยังไม่ได้ลงพื้นที่เมื่อวานไปทำภารกิจที่จังหวัดเชียงใหม่มา วันนี้มีเรื่องร้อนฮะที่จะต้องมาพูดนะครับนั่นก็คือเรื่องของ อาอาจจะเกิดการสู้รบขึ้น นะครับ สาเหตุก็เนื่องจากว่า ประเทศไทยตอนนี้อยู่ในภาวะการเสี่ยง ที่จะเกิดสงครามนะฮะ ผมพูดอย่างนี้เลยไม่ต้องตกอกตกใจนะ แต่มันมีโอกาสที่จะเกิด คือประเทศไทยเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเกิดสงครามระหว่างไทยเขมร เหตุก็มาจาก การแย่งพื้นที่เกาะกูด นะซึ่งอยู่ในจังหวัดตราด นะประเทศไทย แต่เขมรอ้างว่าอยู่ในเขตประเทศเขมรหรือเขตคาบเกี่ยว นะครับ เพราะฉะนั้นเราดูจากหลักเขตแดนเราดูจากหลักอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ เกาะกูดนั้นอยู่ในประเทศไทยมาช้านานแล้วตั้งแต่โบราณกาล แต่ว่า ทำไมต้องมีการแย่งเกาะกูดกัน เหตุก็เพราะว่ามีทรัพยากร นะฮะใต้ทะเลที่เกาะกูดเนี่ยจำนวนมหาศาล นับล้านล้านล้านนะครับไม่ใช่นับแสนล้าน ด้วยเหตุดังกล่าวจึงจับสัญญาณได้อย่างชัดเจนว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ช่วงที่อันนี้ผมไม่ได้ไปว่าใครนะต้องต้องบอกไว้ก่อน ช่วงที่ท่าน นายกอดีตนายกทักษิณเนี่ยนะฮะ ได้หลบ เกี่ยวกับเรื่องของคดี การทุจริต แล้วไปเป็นที่ปรึกษาฮุนเซน ผู้นำเขมร ก็ไม่ทราบว่าไปมีข้อตกลงอะไรกัน นะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าหลังจากที่ ท่านทักษิณกลับมาแล้วนอนโรงพยาบาลบอกว่าป่วย และหลังจากการรักษาหรือการ ได้รับการพักโทษเสร็จ กลับไปบ้านจันทร์ส่องหล้า ก็ปรากฏว่า ฮุนเซนบินมาเยี่ยมทันที ถ้ามองโดยภาพรวมทั่วๆไปเนี่ยก็คงไม่มีใครสงสัยอะไรมากมายนัก อาจจะบอกว่าเคย สัมพันธไมตรีที่ดีเคยรักเคารพนับถือกันอะไรก็ว่ากันไป แต่แล้วเรื่องของเกาะกูดก็โผล่ขึ้นมา นั่นก็คือสัญญาณที่ไม่ค่อยจะดีนัก สำหรับประเทศไทย ด้วยเหตุดังกล่าว นะฮะ เขมรพยายามที่จะโชว์อาวุธยุทโธปกรณ์เรื่อยมา ตั้งแต่ก่อนที่ อดีตนายกทักษิณท่านจะกลับมาประเทศไทย มีการซื้อเครื่องบินรุ่นใหม่ๆ ที่บอกว่าบิน ห้านาทีถึงใจกลางกรุงเทพอะไรทำนองนี้นะฮะออกมาโชว์อยู่ตลอดเวลา พร้อมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์นะในการสู้รบ เหมือนกับว่าเขมรได้มีการเตรียมพร้อมอะไรสักอย่าง นะครับนี่คือสิ่งเป็นลางบอกเหตุ แล้ววันนี้นะมีการออกมาประทุเกี่ยวกับเรื่องของ เกาะกูดนะครับ โดยมี นายทหารหลายท่านนะครับ ที่ ออกมาพูดนะอย่างเสนิตนะครับ ได้ออกมาบอกว่าซัดกัมพูชาอย่ามั่วลั่นเกาะกูดเป็นของไทย นะแล้วก็ปลุกทหารพร้อมรบ นี่คือสัญญาณบอกเหตุนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราประมาทไม่ได้เลย ว่าเขาต้องการอะไรแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามีการดีลลับเกี่ยวกับเรื่องนี้ กันหรือไม่ ผมไม่ได้กล่าวหาว่ามีการดีลลับนะแต่ผมถามว่ามีการดีลลับกันหรือไม่ โดยสังเกตจากการที่ ท่านอัครมหาเดโช สมเด็จฮุนเซนนะฮะ บินมาเยี่ยมไข้ ท่านอดีตนายกทักษิณที่บ้านจันทร์สองล่า แล้วหลังจากนั้นไม่กี่วันเรื่องนี้ก็ประทุขึ้น นะครับ แล้วก็มีกระแสเลยครับว่า จะมีการ ปะทะกัน หรืออาจจะต้องเกิดสงคราม แย่งชิงเกาะกูดกันระหว่างไทยกับเขมร ทีนี้เราก็มาดูต่อครับว่า ไทยพร้อมที่จะรบหรือไม่ ทหารไทยพร้อมรบหรือไม่ ทหารไทยพร้อมที่จะ ทำสงครามกับเขมรหรือไม่ ด้วยความเป็นห่วง ถึงอย่างไรผมเต่านินจาก็ยืนเคียงคู่เคียงข้างทหารมาโดยตลอดแล้วครับ เพราะเราเคยไปสัมผัสเราเคยไปนอนไปกิน สมัยทำข่าวสงครามชายแดน นะฮะเขมรแตกยวนแตกเนี่ยนะฮะเราเห็นอกเห็นใจ และเราอยู่กับทหารมาหลายที่หลายแห่งแม้แต่ภาคเหนือภาคใต้ เรารู้ความเดือดร้อนความทุกข์ยาก นะความอดทนอดกลั้นของทหาร นะฮะความทุกข์ยาก ที่ต้องจากครอบครัว แต่ณเวลานี้เนี่ยทหารไทยเราพร้อมรบหรือไม่เหตุที่ไม่พร้อมรบไม่ใช่ว่าทหารไทยเราใจไม่ถึงไม่กล้าไม่ใช่ครับ ทหารไทยนั้นใจเด็ดอยู่แล้วพร้อมที่จะลุยได้ทุกสนามรบ แต่ที่ผม พูดถึงว่าทหารไทย พร้อมรบหรือไม่เนี่ย เหตุปัจจัยก็เนื่องจากในกรณีที่ทหารไทยจะจัดซื้ออาวุธอะไรก็ตาม ก็จะมีบรรดานักการเมืองพรรคการเมืองคอยเตะตัดแข้งตัดขาขัดขวางเรื่อยมากระทั่งวันนี้ นี่คือจุดอ่อนของกองทัพไทย นี่คือจุดอ่อนของทหารไทย ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นงบของกลาโหม ไม่ว่าจะเป็นอา อาวุธยุทโธปกรณ์เราพร้อมแค่ไหน นี่คือสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงนะครับ ไม่ใช่แบบว่า มีทหารไว้ทำไม สมัยนี้เขาไม่รบกันแล้วนะเขาใช้เรือประมงอะไรทำนองนี้ไม่ใช่นะครับ เขารบกันรอบด้าน พม่าก็ยังมีการสู้รบอยู่นี่คือแนวชายแดนทางภาคเหนือกำลังระอุอย่างหนักแล้วก็จะหนักมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากปัจจัยดังกล่าวเรามองไปเลยว่า ถ้าเกิดเรา ประทะนะกับเขมรเมื่อไหร่เสียงปืนนัดแรกแตก ภาคใต้ลุกฮือแน่นอน เพราะภาคใต้กล้าถึงขนาด มาขอนะ พื้นที่การปกครองของสามอำเภอในจังหวัดนราธิวาส นะ ถ้าถึงขนาดนี้เนี่ยก็แสดงว่าเขาเห็นชัดแล้วว่าประเทศไทยเรา อ่อนแอ ประเทศไทยเราไม่สามารถที่จะ ควบคุมเหตุ ให้หายไปจากประเทศไทยได้ ถ้าไทยต้องรบกับเขมร แล้วสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ลุกฮือเพื่อที่จะขอแยกดินแดนนะครับมันก็จะลามมาถึงทางภาคเหนือที่ถูกกดถูกบีบถูกคั้นถูกเค้นถูกรีดถูกไถถูกเหยียบถูกย่ำ จากวันนั้นมาจนถึงกระทั่งวันนี้ ถึงขนาดข้าราชการไทยนะ หลายๆกระทรวงทบวงกรมเนี่ยออกมาพูดบอกว่ากลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยมีค่าไม่เท่ากับหมาตัวหนึ่ง นั่นคือคำพูดที่เหยียบย่ำ นั่นคือคำพูดที่ บีบเค้นพี่น้องชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย อยากจะจับก็จับอยากจะบีบก็บีบ นะฮะบางคนถ้าเป็นสาวสวยมีการทั้งจับทั้งลากไปข่มขืน ไอ้เรื่องนี้เนี่ยนะฮะผมบอกเป็นแนวทาง และถ้าใคร ออยากจะถามว่าเรื่องนี้จริงมากน้อยแค่ไหนสืบเอาครับ อย่าไปทำงานแบบตำรวจทุกวันนี้ไปแจ้งความนะฮะผู้เสียหายต้องไปหารายละเอียดเองดังนั้นเราจึงอยากถามว่าแล้วมีตำรวจไว้ทำไม นะครับ และหากเป็นเช่นนี้นะครับ ประเทศไทยจะเกิดสงครามหลายจุด จะเกิดสงครามหลายจุดครับ และแน่นอนฮะถ้าทางภาคเหนือเกิดด้วย ลาวก็จ้องอยู่แล้วครับ ท่านรู้หรือไม่ฝ่ายความมั่นคง รัฐบาลนักการเมือง ข้าราชการโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมการปกครอง ท่านได้ดูแลแก้ไขปัญหาประชาชนคนรากหญ้ามากน้อยแค่ไหนอย่างไร ท่านได้ดูแลทุกสุขของพ่อแม่พี่น้องประชาชนตรงนี้อย่างไร นะฮะ ก็ขนาดเดินเรื่องเดินราวเกี่ยวกับเรื่องบัตรเรื่องใบของกลุ่มชาติพันธุ์ไม่ได้ขอสัญชาติไทย แต่ขอบัตรชาติพันธุ์ ก็ยังรังแกเบี่ยงไปเบี่ยงมาเบี่ยงมาวันดีคืนดีใส่ร้ายป้ายสีเรา ทั้งๆ ทที่เราชนะคดี ในสิ่งที่พวกท่านก่อขึ้น นี่คือความเจ็บช้ำนี่คือความเจ็บแค้น ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์มาลายู ชาติพันธุ์หลายสิบสามชาติพันธุ์ทางภาคเหนือ แล้วก็หลายชาติพันธุ์ทางภาคอีสาน พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่วันนี้ที่ผมเต่านินจาจำเป็นจะต้องออกมาพูดเนี่ย เพราะเราเป็นห่วงประเทศชาติเป็นห่วงบ้านเมือง ประเทศชาติจะล่มสลายประเทศไทยจะแตกเป็นเสี่ยงๆ ก็อันเนื่องมาจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ และนักการเมืองครับ ตลอดระยะเวลานะ ที่ลุงตู่หรือทหารเขายึดอำนาจนั้นหลายพื้นที่นะฮะแม้จะมีเหตุบ้างก็ไม่มาก และหลายพื้นที่ที่ นะที่มีปัญหาเราสามารถที่จะขอความร่วมมือขอความเมตตา นะขอความกรุณาจากรัฐบาลในยุคนั้น และก็ได้รับการแก้ไขไปทีละเปลาะทีละเปลาะ แต่พอมายุคนี้นะฮะทิ้งประชาชนเลย บางพรรคการเมืองเชิญเราไปประชุมเชิญเราไป แสดงวิสัยทัศน์แต่ ไม่ให้โอกาสใดๆกับเราเลย นี่คือการไม่สนใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนดังนั้นปัญหาวันนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้น นะครับไม่ใช่ผมพูดเองนะฮะ ไปดูนะฮะ ในการนำเสนอข่าวของ อ่า สำนักข่าวต่างๆนะครับ อย่างกับกรณีของ อ่าเนี่ยฮะ นี่ครับ เนี่ยนะเขาพูดถึงปัญหาเกาะกูดชัดเจนครับ นะครับ
กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นะครับ
กรณีการเจรจาแบ่งผลประโยชน์ทางทะเลกับกัมพูชาบริเวณเกาะกูด ซึ่งตอนนี้คนไทยจับตามองเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว ล่าสุดพลอากาศโทวัชระลึกทาคณีหรือเสนิตอดีตนายทหารนักบินกองทัพอากาศโพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ระบุว่าเรื่องเกาะกูดนายกรัฐมนตรีคอรอมอทุกคนรัฐมนตรีกลาโหมต้องอ่านจนขึ้นใจผบ.เหล่าทัพต้องตระหนักฝ่ายเสนาธิการทำแผนยุทธการได้เลยทหารทุกคนพร้อมรบโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทัพเรือและกองบัญชาการนาวิกโยธิน เรื่องราวเกี่ยวกับเส้นเขตแดน
เห็นไหมครับ ผมไม่ใช่พูดลอยๆฮะ ไม่มีไฟไม่มีควันแต่ณเวลานี้มันกำลังจะเกิด และก็เชื่อเหลือเกินว่า หลาย หลายส่วนเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเขมรลาวเขาจับมือกันแล้ว เผลอๆอาจจะโยงไปถึงมาเลเซียกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และอาจจะโยงเข้าไปถึงพม่าและกลุ่มชาติพันธุ์ทางภาคเหนือ เพราะมีคนมาเดินนำร่องอยู่แล้วฮะแยกอาณาจักรล้านนา แยกอาณาจักรปัตตานี นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมาได้จริงๆดังนั้นผมจึงมีการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าถึงเข้าใจแก้ปัญหาประชาชนและคนรากหญ้า พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่ม แยกออกมาเป็นกลุ่มๆเพื่อ ที่จะได้มี การดูแลแก้ไขปัญหาหากเกิดอะไรขึ้น แต่ตรงกันข้ามแทนที่จะดำเนินการอย่างนี้ กลับพยายามที่จะใส่ร้ายใครก็ตามที่จะเข้าไปทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนใครก็ตามที่จะเข้าไปทำงานเพื่อแผ่นดินนี้ เพื่อที่จะแสดงออกถึงความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพื่อจะดึงดึงคนกลุ่มนี้เข้ามาร่วมกันปกปักรักษาปกป้อง ประเทศปกป้องสถาบันปกป้องแผ่นดิน กลับถูกใส่ร้ายถูกตราหน้าทั้งหมดว่าไอ้คนเหล่านี้เลว แต่ไอ้ใครก็ตามที่ ไปเป็นกลุ่มนายหน้าค้ามนุษย์กลุ่มนายหน้าค้ายาเสพติดกลุ่มนายหน้าค้าอาวุธสงคราม กลุ่มนายหน้าคอลเซ็นเตอร์ เขาได้ ส่วนแบ่งเขาได้ส่วยคนพวกนี้เป็นคนดีทั้งหมด ถ้าทำแบบนี้ประเทศไทยจะไม่ชิบหายได้อย่างไรครับและนี่เองที่ผมเต่านินจาเป็นห่วงว่าประเทศไทยจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆถ้าตราบใดก็ตาม รัฐบาลยังงมโข่งอยู่ในขณะนี้นักการเมืองยังดูไม่ออกบอกไม่เป็นหาแต่ประโยชน์ส่วนตัวหาแต่รายได้หาแต่ยศถาบรรดาศักดิ์หาแต่อำนาจวาสนาแล้วขัดขวางการพัฒนากองทัพ ประเทศไทยมีโอกาสเสี่ยงอย่างแน่นอนครับ